ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาค่ะ เขาบอกว่าสวยมีขาแว่นมาดูก่อนสวยมีขาแว่น โอเค สวยจริงค่ะ สวยจริง เนี่ยค่ะครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะ โอ้สวยจริงค่ะ มีขาแว่น อันนี้ น่าจะไม่ได้ล้าง อันนี้น่าจะล้างตามความเข้าใจของป้านาถนะคะ ว่าลักษณะเหรียญ ความคม เท่ากัน ความคมชัดอยู่ในระดับเดียวกัน อันนี้เขาขาวสะอาด อันดำอ่ะดูคมกว่าด้วย เนี่ยนะ เหรียญส่วนมากคนที่เขาไม่ให้ล้างเป็นเพราะอย่างเงี้ยค่ะ ดูเห็นไหมคะ ไม่ล้างนะดูสวยนะ ดูมีคลาสสิกดูแบบ สวยอะ ล้างนี่ดูขาวเวอร์ แล้วเห็นรอยชัดด้วยนะ รอยสึกรอยอะไรอะรอยตำหนิน่ะชัดด้วย ถ้ายังไม่ล้างเนี่ย จะกลมกลืนมองไม่เห็นอ๋อชัดเจนค่ะ เหรียญที่ล้างอ่ะหน้าสึกหมดแล้วนะคะ หน้าไม่ชัดหน้าไม่เห็นแล้วค่ะ แต่เหรียญที่ไม่ล้างเห็นไหมคะหน้ายังชัดอยู่เลย โอ้ เนี่ยอุ้ยเหรียญนี้หน้าชัดมากเลย คมมากเลย นะคะเหรียญครุฑบาท17แบบนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทมากี่เหรียญเดี๋ยวนับก่อน เขาไม่ได้เขียนมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะประมาณนั้น30 40 50น่าจะประมาณ60 60 70ได้60กว่า50 60 60 67เหรียญค่ะ มา67เหรียญ นะคะ เขาเขียนว่าสวยมีขาแว่นอ่ะสวยจริงค่ะสวยจริง บางคนนะเขาเลือกครุฑนะครุฑที่ไม่ผ่านการใช้งานเขาจะดูด้านนี้เขาจะดูด้าน ด้านนี้ขาแว่นชัดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาถือว่า ผ่านใช้น้อยสวยมีขาแว่นแต่บางคนเขาจะดูด้านนี้อย่างเดียวเขาไม่ดูด้านขาแว่นเขาจะใช้ครุฑไงคะเขาจะเอาเหรียญเอาครุฑด้านครุฑไปโชว์ไปใส่แพ็คใส่เมาส์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะดูแต่ครุฑ อย่าง มี พวกกันที่เขาทำเกี่ยวกับของชำร่วยขายอันเนี้ยเขาจะดูแต่ครุฑแบบนี้เห็นไหมคะด้านอันนี้ด้านครุฑสวยมากด้านนี้ไม่สวยเนี่ยมีตำหนิมีจุด แต่ครุฑน่ะสวยมากคมชัดหน้าไม่สึกเลยแบบเนี้ยค่ะเขาจะชอบเขาจะเลือกแบบเนี้ยเลือกที่ด้านครุฑสวย เนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวถ้าเขาเจอแบบนี้นะเขาชอบนะดูเลยเพราะว่าเขาจะไปโชว์ด้านครุฑเขาไม่ได้โชว์ด้าน พระเจ้าอยู่หัว ค่ะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะขอบคุณมากที่ไว้วางใจส่งมานะคะเหรียญครุฑบาท17ค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาท มาทั้งสิ้นนี้นะคะ67 เหรียญ67ถ้า100 เหรียญก็ได้ 1,500 บาทเหรียญนี้นะจากเมื่อก่อนที่ป้านาเคยซื้อขายกัน ราคาเคยถึง100นะคะ ราคาหลักร้อยอยู่พักหนึ่งแล้วก็ลงมา80 60ลงมาเรื่อยๆ60 50 50นี่นานหน่อย50แล้วก็มา30 บาท30 บาทนี่ก็เป็นปี จาก30 บาทนะ ก็ลดลงมาเรื่อยๆค่ะตามกระแสเนาะกระแสแผ่วกระแสเงียบเขาก็ลดไปแล้ว โอ้ขออภัยค่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้สว่างสว่างพอ ช่วงสุดท้ายเนี่ยค่ะเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยป้านาก็รับซื้ออยู่ในราคาเหรียญละ20 บาท นะคะป้านารับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญครุฑนะคะ แล้ว มีคนลงขายเหรียญละ17 บาท ค่ะเขาลงขายอะค่ะเขาลงขายเหรียญละ17 บาทป้านาตกใจอะอ้าวเรารับซื้อ20แล้วขาย17หมายความว่ายังไงเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วสิเราก็ต้องมาลดค่ะ ลดราคารับซื้อจากรับซื้อ20 บาทก็มารับซื้อ15 บาท เนี่ยค่ะตามกระแสนะคะถ้ามีกระแสอะไรมาหรือ มีเหตุการณ์อะไรเงี้ยถ้ามีกระแสเขาก็จะขึ้นแต่ถ้าอยู่เฉยๆเงียบๆอย่างเงี้ยราคาก็จะลงนะคะเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้ค่ะครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ